ส่วนอีกจุดหนึ่งในกรุงเทพที่ถือเป็นแลนด์มาร์คเหมือนกันคือ RCA นะฮะก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเนี่ยเขาไปเล่นน้ำสงกรานต์กันแต่ปรากฏว่าตรงนี้เนี่ยต้องถามนะคุณกระแตว่ามันทำได้หรือเปล่ามันปลอดภัยไหมกับการที่มีชาวจีนเนี่ยเขาไปเหมารถบรรทุกน้ำ
อืม อืม
แล้วเอาน้ำเนี่ยมาสาดใส่คนอื่นเนี่ยนะฮะแต่ด้วยความแรงของน้ำเนี่ยมันอาจทำให้เกิดอันตรายได้
ค่ะ คือรถบรรทุกน้ำที่เราเห็นเวลา พี่ๆเทศกิจล้างถนนใช่ไหมที่มีน้ำแท้งนี้ไอ้เนี่ยโอ้โห
เป็นรถใหญ่ๆใช่เนี่ยแล้วน้ำมันแรงอ่ะ
อุ้ย
เวลาฉีดใส่คนใส่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยมันอาจจะล้มได้นะใช่ไหมเนี่ยฮะคือเข้าใจแหละว่าอยากเล่นอย่างสะใจอ่ะแต่บางทีมันอาจจะเกินเลยเถิด
อุ้ย อุ้ยนี่อันตรายมากเลยนะคะ คือในความหมายของรถบรรทุกน้ำเนี่ยคุณอยากเช่ามาคุณเช่ามาได้นะคะมันก็เป็นรายได้เนอะเขาอยากจะหาเงินกัน
ครับ
แต่คุณน่ะก็เหมือนสูบน้ำจากรถสิแล้วก็ใช้ปืนในขนาดปกติของคุณเนี่ยฉีดสิ
แต่เนี่ย
ไม่ใช่ว่าคุณต่อท่อแล้วก็ฉีดด้วยความแรงในระดับที่เขาล้างถนนกันเลยแบบนี้
ครับ ใช่
ทำไม่ได้นะคะ
นี่ครับเพราะฉะนั้นถูกตั้งคำถามจากเพจ The Momentum นะครับก็นำภาพนี้มาโพสต์นะครับเป็นภาพที่มีวัยรุ่นจีนเช่ารถบรรทุกน้ำขนาดใหญ่แล้วใช้สายยางขนาดใหญ่เนี่ยฉีดใส่คนที่มาเล่นน้ำสงกรานต์ที่ RCA นะครับ
อืม
ซึ่งจะมีภาพหนึ่งเนี่ยเห็นว่า ชาวจีนเหล่านี้เขาใช้สายยางเนี่ยฉีดน้ำใส่วินจักรยานยนต์รับจ้างจนพี่วินเนี่ยต้องลงมาจากรถมายืนบนถนนแล้วก็ยกมือห้ามว่ามันอันตรายคือถ้าขี่มาเนี่ยโดนฉีดน้ำใส่ด้วยความแรงแบบนี้อาจจะล้มได้นะครับแล้วก็มีข้อความจากในเพจ
อืม
The Momentum เนี่ยเขาบอกว่าดินแดนไร้กฎหมายวัยรุ่นจีนป่วนเช่ารถบรรทุกน้ำใช้สายยางใหญ่ฉีดน้ำสงกรานต์กลาง RCA แบบนี้โดยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ 13 เมษายนนะครับที่ถนน RCA ก็ไปเจอรถบรรทุกน้ำคันใหญ่เนี่ยเรียงกัน 5 คันนะฮะแล้วข้างบนรถเนี่ยมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเขาถือสายยางฉีดน้ำใส่คนไปหมดเลยทั้งไรเดอร์ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับแล้วก็ประชาชนที่เดินสัญจรไปมานะครับหลายคนเนี่ยต้องตะโกนขอร้องว่าไม่เล่นน้ำแล้วต้องมาขอร้องว่าเลิกฉีดใส่มอเตอร์ไซค์เนื่องจากว่าแรงของน้ำที่มาจากสายยางเนี่ยมันค่อนข้างแรงนะครับแต่ปรากฏว่าถึงจะมีการร้องขอชาวจีนเหล่านี้กลับไม่ฟัง น่าจะเป็นเพราะว่าอาจจะสื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะฮะสำหรับพื้นที่ RCA เนี่ยช่วงหลังเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยร้านค้าร้านอาหารแล้วก็หม้อไฟใช่ไหมของชาวจีนเนี่ยที่มาเปิดเนี่ยนะฮะโดยหลายร้านก็มีป้ายเป็นภาษาจีนพนักงานก็เป็นชาวจีนนะครับ
อืม อืม
อย่างไรก็ตามพื้นที่ RCA เนี่ยอยู่ติดกับโรงพักมักกะสัน
ค่ะ
ห่างไปไม่ไกลคุณกระแตไม่กี่ร้อยเมตรนะฮะแต่คำถามคือทำไมไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้ามาตรวจสอบเข้ามาเข้มงวดกวดขันการเล่นน้ำสงกรานต์นะฮะเหมือนกับพื้นที่อื่นเขาเลยอ่ะนะฮะ
อื ม ค่ะ ล่าสุดนะคะทางเพจ Drama Addict เขาโพสต์ภาพบอกตำรวจมาแล้วนะคะแต่ก็คือปล่อยให้เล่นไปพักใหญ่แล้วแหละตำรวจเข้าจับกุมค่ะพร้อมกับมีข้อความจากข่าวคนจีนเช่ารถพ่นน้ำสงกรานต์ใส่ชาวบ้านนะคะตำรวจบอกว่าสน.ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราเข้าดำเนินการแล้วนะคะแล้วก็ฝากมาบอกว่า ทางด้านสน.มักกะสันนะคะ ก็ได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะจำนวน 129 นายในการดูแลเทศกาลสงกรานต์ในพื้นที่นะคะ เรียกว่ายาวไปถึงวันที่ 17 เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณผู้ชมพบเห็นอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ
อืม